สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน พบกับเพียวสตอรี่ พามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนที่ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือน้ำลึกของประเทศไทยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผม ท่าเรือที่ไม่เคยหลับใหล ทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีเรือบรรทุกสินค้าเข้าเทียบเยอะเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาเจอลำวันก่อนนะครับ วันก่อนที่เพิ่งจะออกจากที่แหลมฉบังไปนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ไปประมาณ 4-5 วันนะครับ แล้วก็กลับมา คาดว่าน่าจะรับนักท่องเที่ยวจากที่ไทยไปเที่ยวยังเวียดนามหรืออะไรใกล้ๆแถวนี้แล้วก็กลับมาส่งนะครับ บรรยากาศของเรือบรรทุกสินค้านะครับลำใหญ่ๆ เข้ามาสองลำนะครับ แต่ว่าอีกลำมาไม่ทันออกไปคาดว่าน่าจะออกไปก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของบริษัทอะไรแล้วก็ลำไหนนะครับ มาไม่ทันก็ทันแค่ลำนี้ลำนี้ยังจอดอยู่ ไม่รู้ว่าจะออกวันนี้หรือเปล่าคืนนี้หรือเปล่านะครับ เพราะส่วนใหญ่เรือที่เข้ามาเทียบตรงเรือสำราญที่เข้ามาเทียบที่แหลมฉบังก็จะจอดประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับบางลำก็36 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ว่าโปรแกรมท่องเที่ยวแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ อีกลำคาดว่าน่าจะออกไปไกลแล้วนะครับมองจากตรงนี้ไปถึงปากอ่าวก็ไม่ค่อยเห็นแสงไฟแล้วนะครับเพราะถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ก็เห็นอยู่ครับ แสงไฟบนเรือสำราญนะครับ จะสว่างกว่าเรือทั่วไปนะครับ ที่เขียวๆไกลๆเล็กๆตรงโน้นจะเป็นเรือตกหมึกหรือประมงชาวบ้านนะครับ ของชุมชนแหลมฉบังนะครับ เย็นๆนะครับวันนี้เพราะว่าฝนคาดว่าน่าจะหมดไปแล้วครับ ผ่านเข้ามาแล้วก็เห็นกรุ๊ปทัวร์รถทัวร์มาจอดตรงลานข้างนอกนะครับ คาดว่าน่าจะมีเรือสำราญเข้ามาเทียบนะครับเลยรีบเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์นี้มีเข้ามาอีกเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆอีกนะครับ วันนี้ได้แค่ลำนี้ ไปแล้วครับ เจอกัน ลำหน้าครับผม